สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเหรียญของDogecoin เนาะซึ่งเมื่อวานนะครับก็จะเห็นว่ากระดานนี่เขียวทั้งกระดานเลย แล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยมานั่งดูนะครับว่าเทรนด์ที่ผ่านมาของสัปดาห์1ชั่วโมงที่แล้วนะครับนี่เราจะเห็นว่าราคาเขาค่อยๆไล่ขึ้นมา อันนี้ของกระดาน OKX นะครับ ซึ่ง นี่จะดูอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นี่เราจะเห็นว่าจู่ๆ Dogecoin นะครับก็วิ่งพุ่ง กระจุยเลยนะ เมื่อวานก็เรียกว่าขึ้นเยอะ คนที่เล่นสั้นเทรดสั้นๆ ก็น่าจะทำกำไรไปได้ค่อนข้าง ยิ้มได้เลยนะนี่ฮะ เราจะเห็นว่าเขาค่อยขยับจาก 0.05 นะฮะขึ้นมาจนถึงกระทั่ง 0.08 เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะ เก็บกำไรกันเข้ากระเป๋าไปได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับชิบะอินุแล้วเนาะโอ้โห Dogecoin พุ่งกว่าเยอะเลยสำหรับเมื่อวานนะครับ แล้วก็ Dogecoin เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เหรียญนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะจะเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าปลายปีนะครับ ตอนนี้ จะเข้าพฤศจิกายนธันวาแล้ว ผมมองว่านะ อันนี้วิเคราะห์ในมุมตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ความคาดหมาย ความคาดหวัง ความคาดเดานะครับ จากการ ค้นหาข้อมูลศึกษาอ่าน เพราะฉะนั้น ผมมองว่าอีก 2 เดือนเนี่ย ราคาทุกตัวเหรียญอาจจะกลับขึ้นมาเขียวขึ้นมากลับขึ้นมา ฟื้นตัวเนาะพูดอย่างนี้แล้วกันนะฟื้นตัวแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของสงครามอยู่ มันก็มีเรื่องนู่นนี่นั่นอยู่ในเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันยังผันผวนอยู่นะครับ แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างต่ำนะครับ ราคาแต่ละเหรียญค่อนข้างต่ำเราก็สามารถ ซื้อได้เนาะต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเราก็อาจจะซื้อเก็บหอมรอมริบได้นะครับ ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ นี่ เราจะเห็นว่า Dogecoin เมื่อวานค่อนข้างว้าวเลยนะครับ ส่วนเรื่องเหรียญมีมตัวอื่นๆนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหรียญอีลอนก็มีการขยับนะครับ อันนี้ของกระดาน OKX เนาะซึ่งเราจะเห็นว่า ผมชอบดูกระดานนี้ <laughs> เพราะผมซื้อกระดานนี้หลายๆเหรียญนะฮะ Baby Dogecoin อย่างเงี้ยครับ แต่ Baby Doge ช่วงนี้ก็นิ่งๆฮะยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ ยังไม่แบบเขาเรียกอะไร ยังไม่พุ่งปรูดพุ่งปรูดนะครับ ยังไม่แบบโหนะ ทำให้เรายิ้มได้สักทีนะครับ เห็นไหม มันก็ยังมี เดี๋ยวรอดูรายสัปดาห์สิเห็นไหมครับว่าเนี่ยมันก็ ติดพื้นอยู่นะครับ Baby Doge ยังติดพื้นอยู่นะครับ แต่ก็รอลุ้นครับ เพราะว่ามองว่าอีกไม่กี่2 3 4 5 สัปดาห์ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ อีกเดือนนิดๆ2 เดือนเนาะมันก็ค่อนข้างไว แต่ตอนนี้ตลาดอาจจะกลับตัวแล้ว ค่อยๆเขียวค่อยๆ ทำให้เราเขาเรียกอะไรทำกำไรนะครับ แล้วก็ทำให้นักเทรดเทรดเดอร์ต่างๆเนี่ยอาจจะหันมาเริ่มซื้อหันกลับมาเริ่มเล่นเพราะรอลุ้นปลายปีนะครับ เดี๋ยวมาดูชิบะอินุบ้างชิบะอินุของเราก็โอ้โหนะ ช่วงนี้ก็เรียกว่านะเรียกว่ายังไม่ทำให้เรา ยิ้มได้สักทีนะครับ ก็ ยังเรียกว่ายังร่วงอยู่นะครับ ยังร่วงแบบนี้อยู่เนาะสำหรับชิบะอินุนะครับ ซึ่งโอ้โห หายไป 80-90% เลยนะครับสำหรับบางท่านผมด้วยนะผมด้วยนะครับสำหรับชิบะอินุนี่หายไป จากพอร์ตประมาณ 80% เลยนะครับ ก็เรียกว่า เจ็บหนักอยู่นะครับ ช้ำอยู่นะครับ ก็มีเทซื้อเทขายเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับ ผมก็ได้แต่นั่งดูนั่งรอแล้วก็ปิดแอปทิ้งไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปิดแบบนั่งหมกมุ่นเหมือนปีก่อนๆเนาะเพราะปีนี้เครียดจริงๆนะครับ ปีนี้คือค่อนข้างเครียดแล้วก็ มันเป็นปีที่แบบหนักหน่วงสำหรับการเทรดคริปโตจริงๆ ไม่เหมือนมันต่างจากปีก่อนเลยโอ้โหมันแย่จริงๆนะปีนี้นะครับวันนี้ก็แวะมาพูดคุยทักทายกันนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะ ทำกำไรกันไปก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็ เทรดอย่างมีสตินะครับ แล้วก็วางแผนดีๆนะครับ เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีมันนะผันผวนสูงมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะมาพูดคุยกันต่อเนาะสวัสดีครับ